วิธีตั้งกลุ่มใน IG เราสามารถตั้งกลุ่มดึงเพื่อนเข้ากลุ่มได้ มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ IG กดไปที่ปุ่มแชททางด้านขวาบน กดสัญลักษณ์รูปดินสอตรงนี้หนึ่งที ในหน้าต่อไปนะครับ ให้เลือกเพื่อนมาอย่างน้อยนะครับ2คนที่จะเข้าอยู่ในกลุ่ม IG ที่เราสร้าง เพื่อนๆนะครับสามารถเลือกจากตรงนี้ได้ หรือว่าในกรณีที่เรานะครับมีเพื่อนใน IG เยอะก็สามารถมากดตรงนี้ และพิมพ์ชื่อเพื่อนเพื่อค้นหาได้นะครับอาจากตัวอย่างนะครับเป็นการกดเพิ่มเพื่อนคนนี้แล้วกันเนาะ เมื่อเรานะครับเลือกเพื่อนที่จะอยู่ในกลุ่มเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดสร้างกลุ่มทางด้านล่างตรงนี้ หรือว่ามือถือบางคนนะครับมันจะไม่มีปุ่มสร้างกลุ่มตรงนี้เนาะก็ให้เรานะครับไปกดปุ่มแชททางด้านขวาบน ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับจากตัวอย่างนะครับ กดไปที่สร้างแชทกลุ่มตรงนี้นะครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ เราก็จะได้แชทกลุ่มมาใช้งานแบบนี้ เวลาที่เรานะครับสร้างกลุ่มเสร็จแล้ว เพื่อนของเราที่อยู่ในกลุ่มก็จะรู้นะครับว่าเราได้สร้างกลุ่ม IG และในกรณีที่เรานะครับอยากจะเพิ่มเพื่อนมาอยู่ในกลุ่มเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทำได้ ให้มากดส่งลิงก์เชิญตรงนี้ เพื่อส่งลิงก์เชิญ ให้แก่เพื่อนเพิ่มเติมเข้ามานะครับ หรือว่าเรานะครับจะมากดสมาชิกตรงนี้ และมันจะมีปุ่มเพิ่มบุคคล ให้เราได้เพิ่มเพื่อนเข้ามาในกลุ่มได้นะครับ และตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนธีมแชทในกลุ่มได้นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถไปเล่นกันได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับมากดชื่อกลุ่มทางด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็สามารถมาแก้ไขกลุ่มเพิ่มเติมได้ อย่างเช่นนะครับ ถ้ากดไปที่เปลี่ยนชื่อและรูปภาพ มันก็จะมีให้เรานะครับเปลี่ยนชื่อกลุ่มกับเปลี่ยนรูปภาพของกลุ่มให้ตั้งค่ากันนะครับอาจากตัวอย่างนะครับ เปลี่ยนชื่อกลุ่มแล้วกันเนาะก็กดไปที่เปลี่ยนชื่อกลุ่ม เสร็จแล้วนะครับ ให้พิมพ์ชื่อกลุ่มที่เราต้องการเข้าไปเลยครับทำเสร็จแล้วให้กดบันทึก จากนั้นนะครับชื่อกลุ่มใน IG ที่เราสร้างก็จะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถย้อนกลับในหน้านี้ และพิมพ์ข้อความส่งหาเพื่อนในแชทกลุ่มได้เลยครับ หรือว่าจะแชร์ลิงก์แชร์ IG ให้กันก็ได้นะครับ เพื่อนๆนะครับลองไปเล่นกันดูได้เลย และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการตั้งกลุ่มใน IG ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับได้ใช้วิธีการล่าสุด หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ